สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผม Nutyo ใน Summoners War Sky Arena ครับ แล้ววันนี้ครับผมก็จะมารีวิวน้อง Miles หรือว่า Sky Surfer ธาตุน้ำนะครับผม เป็นมอนที่ไม่ค่อยมีความโดดเด่นในโหมด พี วี อี ที่เอาไว้ลงดันอะไรสักเท่าไหร่ แต่ว่าพอเป็นในโหมด RTA แล้วเนี่ย น้องถือว่าเป็นตัวที่คนหยิบมาแก้ทาง หยิบมาใช้งานได้เยอะมากเลยนะครับใน RTA ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวแนวทางการใส่ rune และการใช้งานใน RTA กันครับผม นี่เราไปดูกันว่าแนวของผมจะเป็นยังไงนะ หลักๆแล้วเนี่ย บอกได้เลยว่าน้องไมล์เป็นตัวแก้ meta ยอดฮิตอย่างเสือไฟได้เป็นอย่างดีครับผม เนื่องจากว่าอันดับแรกชนะทางแล้ว แล้วก็ด้วยความถึก เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นสายถึกแต่ว่าตีแรงได้ด้วยจำนวน debuff ทั้งสนามนะครับ อันนี้คือ skill passive ของเขา ก็มาดูกันแล้วกันว่า skill มีอะไรบ้าง เริ่มจาก Cut Back Blow นะครับผม ก็ท่าโจมตีธรรมดานี่แหละ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะดูดซับเกจโจมตี ดูดเกจนะ ไม่ได้ลดเกจ ก็ถ้าอัพเต็มก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill แรก ต่อมา skill สองครับ Spin Grab Shot โจมตีศัตรูมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลบ buff ออกทั้งหมด แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ศัตรูมึนงง แล้วก็ถ้าอัพเต็มนะครับ ก็จะกลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการลบ buff แต่ว่าก็จะขึ้นอยู่กับค่า accuracy ของเรา แล้วก็ค่า rate ของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ รวมไปถึง stun ก็น่าจะกลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ท่านี้ ที่สำคัญ cooldown อยู่แค่ สอง turn เท่านั้น คือใช้ได้ turn เว้น turn นั่นเอง แล้วก็ passive ครับผม Jet Engine นะครับผม ก็เพิ่มความเร็วการโจมตีให้กับตัวเองทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนเอฟเฟกต์เสริมพลัง แต่ละอันบนตัวศัตรูและก็พรรคพวกของเรานะครับผม นอกจากนี้เมื่อโจมตีศัตรูใน turn ของตนเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมโดยไม่สนพลังป้องกันตามความเร็วในการโจมตีของตนเอง ก็หมายความว่ายิ่งมี debuff ไม่ใช่ debuff สิ ยิ่งมี buff สีฟ้าในสนามเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะยิ่งบวกเยอะทั้งนั้นเท่านั้นนะครับผม ก็ถ้าสมมุติฝั่งตรงข้ามมาถึงมีวิวชิลเราก็ได้ไปแปด buff แล้วใช่ไหม แล้วฝั่งเรามีวิวอีก ถ้าฝั่งฝั่งเรามีวิวชิลอีกก็จะกลายเป็น สิบหก สิบหก buff ในสนามนะครับผม ก็จะทำให้น้องเร็วขึ้นมาเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แล้วก็เอาไปบวกค่า speed ก็อาจจะแบบหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไม speed เราเท่านี้แต่มันออกก่อนตัวที่เราใส่ swift อีกนะครับ นั่นก็คือเป็นผลของ Passive Skill นั่นเอง ก็ดีมากๆเลย และแถมไอ้ที่มันเพิ่มไปเนี่ย ยิ่งความเร็วเยอะเท่าไหร่เนี่ย มันยิ่งเหมือนตีไม่สนพลังป้องกันเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ skill ผู้นำเสริมพลังป้องกันให้กับพรรคพวกใน Arena สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อาจจะดูแบบเป็น Lead Def ใน Arena คนอาจจะไม่ค่อยใช้กันจะไปใช้พวก lead speed มากกว่าครับ แต่ว่าบางทีถ้าเราลงไปเนี่ยเราไม่มี lead จริงๆก็หยิบมาใช้ฉุกเฉินได้ นะครับผม สำหรับการทำ rune นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็น Extra Turn กับ Shield ก็อย่างที่บอกคือถ้า ใส่ Shield เนี่ยอยู่ดีเพื่อนเราก็จะมี buff ฟ้ามาถึง สี่ อันเลย ก็จะทำให้บวก speed ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบง่ายๆเลยนะ เพราะฉะนั้นก็จะนิยมใส่ shield กัน เพื่อให้น้องได้ประสิทธิภาพสูงสุดครับผม ส่วน stat นะครับ ก็จะเน้นเป็นเลือดเยอะๆไปเลย แล้วก็มี Attack ติดไว้นิดหน่อย ถึกๆนิดนึง speed ก็สำคัญนะครับผม สัก หนึ่งร้อยหกสิบ ก็จะดี แค่เนี้ยมันก็จะสามารถเป็นตัวที่ออกตัวแรกๆของทีมเราได้แล้วนะครับ แล้วยิ่งออกตัวแรกมีลบ buff จาก skill สองอีกก็ ก็ยิ่งส่งประสิทธิภาพได้ดีครับผม ส่วน crit rate เนี่ยก็แล้วแต่คนนะ อาจจะไม่จำเป็น เนื่องจากว่า เราได้การโจมตีโดยไม่สนพลังป้องกันมาแล้วนะครับ จาก passive นะฮะ เน้นความแรงจาก speed จะจะดีกว่านะครับผม ส่วนค่าอื่นก็ที่สำคัญคือค่าความแม่นยำ เพื่อที่จะ skill สองลบได้ชัวร์ๆ แล้วก็ติด stun ง่ายๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เพิ่มความแม่นยำเอาไว้เยอะหน่อยก็จะดีมากเลยนะครับผม สักหกสิบกว่าขึ้นไป นะ Artifact เรื่องของ Artifact อันเนี้ยก็ผมก็เสริมเรื่องความแม่นยำเข้าไปนะครับ แล้วก็พวก กันธาตุให้น้องเพื่อที่จะได้แบบ ถึกๆขึ้น เวลาโดนธาตุอื่นตีอะไรเงี้ย ก็อย่างที่บอกน้องจะชนะทางพวกที่มี buff เยอะๆนะครับ อย่างเช่นไลลี่ อย่างเจอเสือไฟ เสือไฟจะได้ buff ทุกๆ turn ก็ก็ใช้ได้อยู่ ตัวมันชนะธาตุ แล้วก็พวกขลุ่ย พวกอะไรก็ตามที่มี buff เยอะๆ องค์เมียวก็หยิบน้องไปเล่นได้นะครับผม แต่ ด้วยความที่ค่าพลังโจมตีเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับ speed ตัวที่น้องแพ้ทางก็จะเป็นพวก ดี เค ลม ดี เค ลมนี่คือแก้ได้แบบค่อนข้างชะงัดเลย น้องจะตีเบาลงเยอะมากนะครับผม แล้วก็ ดอมนี่ก็ก็คือแพ้ทางแพ้ธาตุอยู่แล้ว แต่บางทีก็สู้ได้ นะ เดี๋ยวเราลองไปดู ที่ผมเอาไปสู้นะ นะครับ เริ่มที่เกมแรกครับ น้องไม้เนี่ยสามารถหยิบมาสู้กับเสือไฟได้ นะครับ เนี่ยยิ่งอันเนี้ยพอผมเห็นองค์เมียวแล้วก็เห็น คิงไฟปุ๊บเนี่ยผมเลยหยิบไม้มาเลยนะ องค์เมียวมันจะสร้าง debuff ได้เยอะไอ้สร้าง buff ได้เยอะ นี่ครับ skill สองทำงานสามารถหยุด stun แพนด้าได้นะครับ ยิงมาโชคดีที่ไม่แตกฮะ <laughs> ปั๊บปึ๊บปึ๊บโดมินิก เก็บองค์เมียวไปก่อนนะ ถึงมันจะพอสู้กับองค์เมียวได้เพราะว่า buff เยอะเนี่ย แต่ว่าถ้าปล่อยองค์เมียวอยู่ก็ก็จะน่ารำคาญพอสมควรนะ นี่ เราก็มี buff จาก นกแก้วที่เอาลงมาในเกมนี้ก็ช่วยให้น้องแบบ speed สูงขึ้นได้นะ ปึ๊บ จริงๆก็ถ้าอย่างนี้ก็เห็นผลแล้วนะครับว่าน่าจะจบแล้ว ปึ๊บ แก๊ปช็อตเพื่อที่จะหยุดเสือ แล้วเวลา ยิ่ง late game ไปเนี่ย เสือจะ ด้วยความแพ้ธาตุเสือไฟก็จะทำอะไรน้องไม้ไม่ค่อยได้นะ จึงเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้แก้ meta ในยุคนี้ที่ส่วนใหญ่ first pick จะเป็นเสือไฟ ซึ่งผมก็หยิบอย่างนั้นอยู่ หรือไม่ก็จะเป็น อ่าโอลิเวอร์เสือไฟอะไรอย่างนี้ครับ เรียกได้ว่าไมค์ใช้แก้เสือได้ แล้วก็แก้พวกตัว buff เยอะๆได้นะฮะ อ่ะก็มาดูกันอีกหนึ่งเกมนะครับ นี่เขาเลือกองเมียว first pick ผมก็คิดอะไรไม่ออกเอาดอมกับไมค์ไปสู้เลยฮะ แต่ด้วยความที่เขาเลือกลมมาผมก็ส่ง วากับเสือไฟมาครับ แล้วก็เป็นวูฟปิดท้าย อย่างน้อยเนี่ย ถึงเราไม่เจอพวก buff เยอะๆไมค์เนี่ย พอแค่เรามีชิลมีวิวในทีมเนี่ย มันก็อาจจะได้ออกก่อน แล้วเราสามารถเปิดเพื่อลบ buff แล้วก็ให้ตัว damage ของเราตามได้นะครับ อันนี้คือแนวทางการเล่นของผม ผมกะจะแบบให้ไมค์เปิดปุ๊บ เราเสือกัดแล้ว ดอมเข้าไปฟัดต่ออะไรเงี้ย นี่ครับเกมนี้ ค่อนข้างลำบากตรงที่ ลิงเขา top form อะ <laughs> เราจะเห็นว่าไมค์เราก็ค่อนข้างอึดถึกทนนะ อื้อหือมันมีเสือก่อนตายสามารถปาหอก แล้วก็เก็บผู้กันไปได้ ปุ๊บเนี่ยขับแกร็บขโมยไป แต่ว่าลิงแม่ง stun สาม ไม่งั้นลิงจะโดนดอมฟันนะ แล้วก็เอาผู้กันขึ้นมา ลบเราเสือเราไปแล้ว นี่ฮะ ตอนนี้ดูเหมือนเราจะแบบชนะได้ง่ายๆใช่ไหมฮะ แต่เดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น <laughs> ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นป๊าบ ดีนะที่เขาไม่แบบ เขาไม่เก็บน้องไมค์เรา เขาพยายามจะเก็บดอมก่อน เพราะเขาคิดว่าเขาแพ้ดอมอะ แต่จริงๆแล้วไมค์เนี่ยก็สามารถเอาชนะลิงได้อยู่ พอสมควรแล้ว มาสตันอีกแล้ว <laughs> ไมค์เราเลยไม่ได้โงหัวขึ้นมาเลยนะ โชคดีที่ ช็อตนี้เก็บได้ ก็เรียบร้อยฮะ โดนจิ้วเข้าไป แป๊บช็อตล่วงไปฮะ จะเห็นว่าไมค์เนี่ยแค่ตีธรรมดาไม่ต้องมีคริอะไรเลยเนี่ย ความแรงก็จะแบบ แปดพัน เก้าพัน เจ็ดพัน อะไรเงี้ย แล้วแต่เดฟแล้วแต่อะไรนะฮะ คือตีธรรมดาแรงมาก เพราะว่าผลของ speed ทำให้มันช่วย ignore defense ไปในระดับหนึ่งนะฮะ อ่ะก็มาดูอีกเกมหนึ่งครับ เกมนี้เป็นวิธีการแก้ทางของ ผมนะครับ ที่เวลาเจอไมค์ ปุ๊บ อย่างที่บอกไมค์จะแพ้ ดี เค ลม แล้วยิ่งเสือไฟ ที่เน้นการโจมตีแบบด้วย speed อะไรเงี้ย การเอา ดี เค ลมในเกมเนี้ยค่อนข้างแบบได้เปรียบมากเลยครับ ทำให้เสือไฟตีเบาไมค์ตีเบาลงมาก แล้วผมก็เอาอาร์คลงไปด้วยเพราะเขาแบบคีกันกระจุยกระจายเลย แล้วมีโบเวิร์กมาสู้กับ อ่า ไลลี่อีกนะ อืมเนี่ย อี เอ็กซ์ ไปทีหนึ่งที <laughs> พลังแห่งครอบครัวนี่ก็ ก็โหดร้ายนะ นี่ครับ เนี่ย อี เอ็กซ์ ไปสองที อันนี้เขาเขาแบบ <laughs> เสียเปรียบตั้งแต่แรกเลย มายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แล้วเราก็เก็บเขาได้อย่างรวดเร็ว อีมัน เนี่ยเสือยังไม่ได้โชว์พลังเลยนะ แต่พอโดนดัก speed ไปเนี่ย speed ของทุกตัวมันเป็นศูนย์ปุ๊บเสือตีเบาลง ไม้ตีเบาลง ทีมนี้ก็เลยแบบค่อนข้าง ชิลฮะ อ่า ครับก็ชนะไปนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรีวิวน้องไมค์ใน RTA นะครับ เป็นอีกตัวที่เอาไว้แก้ทาง meta อย่างเสือไฟได้ดี แล้วก็หยิบใช้งานได้บ่อย เนื่องจากว่า มันมันเป็นตัวที่แก้พวก buff ในสนามเยอะๆได้ ไม่ได้แค่กับไม่ใช่แบบแค่สู้กับเสือไฟนะ สู้กับธาตุอื่นมันก็ยังสามารถสู้ได้นะครับ ด้วยความที่ ยิ่ง speed มันเยอะ มันยิ่ง ignore defense เนี่ย ต่อให้ตีข้ามธาตุมันก็ยังแรงอยู่นะ แล้วก็มีลบ buff ในตัวแถมแบบ stun สกัดจังหวะอะไรอย่างนี้ได้ เป็นตัวที่ดีนะครับ ถ้าใครชอบเล่น RTA แล้วมีก็ลองปั้นมาใช้งานดูกันครับ หรือมีแนวทางอะไรแตกต่างจากนี้ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ รวมไปถึงถ้า อยากให้รีวิวตัวไหนเกี่ยวกับ RTA ให้แนะนำอะไรเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน แต่เรานี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย